รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ศูนย์การเรียนชุมชนตำบลโคกขาม เริ่มจัดตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2544 อาศัยส่วนหนึ่งของอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านขอม หมู่ที่ 5 บ้านขอม ตำบลโคกขาม อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ได้แต่งตั้งครูศูนย์การเรียนชุมชน คือรับผิดชอบตำบลโคกขาม คือนางสาวจันทร์อำพร ภูเด่นผา จนถึงปัจจุบันปี พ.ศ. 2545 ได้รับความอนุเคราะห์จากพระครูสาครธรรมโสภณ เจ้าคณะตำบลโคกกระบือ เจ้าอาวาสวัดโสภณาราม ให้ความอนุเคราะห์ด้านอาคารสถานที่ในการจัดกิจกรรมในศูนย์การเรียนชุมชนเป็นอาคารชั้นเดียว โดยแบ่งอาคารออกเป็น 2 ห้อง ห้องพักครู และห้องพบกลุ่มการจัดการเรียนการสอน สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม 2565 โดยนางสาวจันทร์อำพร ภูเด่นผา ครู กศน. ตำบลโคกขาม ในรอบเดือนพฤษภาคม 2565 กศน. ตำบลโคกขาม ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้และกิจกรรมอื่น ๆ ในระหว่างวันที่ 1 พฤษภาคม ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 ดังนี้ 1. กศน. ตำบลโคกขาม เปิดรับสมัครนักศึกษา กศน. ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย วันอาทิตย์ที่ 1 พฤษภาคม 2565 ร่วมงานพระราชทานเพลิงศพ พระครูสาครธรรมโสภณ ได้รับเกียรติถือพานดอกไม้พิธีเคลื่อนสรีระสังขาร สู่เมรุชั่วคราว ณ วัดโสภณาราม นำนักศึกษา กศน. ตำบลโคกขาม ช่วยเสิร์ฟน้ำภายในงานพระครูสาครธรรมโสภณ วันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคม 2565 พระเทพสาครมุนี เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร มอบตราตั้งแต่งตั้งพระปลัดเกรียงไกร กิติสาโล เป็นเจ้าอาวาสวัดโสภณาราม วันที่ 11 พฤษภาคม 2565 นายอเนก ปานทิพย์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอเมืองสมุทรสาคร ประชุมบุคลากรทางการศึกษา กศน. อำเภอเมืองสมุทรสาคร ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 วันที่ 11 พฤษภาคม 2565 นายอเนกปานทิพย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร มอบหมายให้คณะครูกศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร รับมอบต้นไม้จากสถานีเพาะชำกล้าไม้ จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อจะดำเนินการจัดกิจกรรมต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. 2565 โดยให้ครูและนักศึกษากศน.ร่วมกันปลูกต้นไม้ในกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาของทุกปี นางสาวสรภักดิ์ อ่วมเกต ครูกศน.ตำบลชัยมงคล และนางสาวนิสารัตน์ ฉิมขัน ครูกศน.ตำบลนาดี ได้รับมอบหมายจากนายอเนกปานทิพย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร เป็นวิทยากรโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการศึกษาเทศบาลตำบลท่าจีน ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อส่งเสริมให้ครูผู้ดูแลเด็กได้รับความรู้ความเข้าใจและพัฒนาศักยภาพในการใช้เทคโนโลยี วันที่ 12 พฤษภาคม 2565 นายอเนกปานทิพย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร พร้อมด้วยคณะบุคลากร ดำเนินการทดสอบความรู้พื้นฐานกลุ่มนักศึกษาต่างด้าว เพื่อเข้าเรียนต่อระดับประถมศึกษา ณ ศูนย์การเรียนชุมชนกลุ่มเป้าหมายพิเศษ ผู้ไม่มีสัญชาติไทย นักบุญอันนา วันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม 2565 กศน.ตำบลโคกขาม เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน แจ้งเรื่องการจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ จัดกิจกรรมละลายพฤติกรรม พระปลัดเกรียงไกรกิตติสาโล เจ้าอาวาสวัดโสภณาราม ให้โอวาทนักศึกษา
นะเราต้องรู้ว่าสิ่งไหนดีไม่ดี สิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด เราก็ต้องรู้จักการประพฤติปฏิบัติ ถ้าเราเรียนแล้วเราไม่รู้ว่าสิ่งไหนดีไม่ดี นะหรือว่านั่นก็คือยังไม่ประสบความสำเร็จ
วันที่ 18 พฤษภาคม 2565 นายอเนกปานทิพย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร ร่วมประชุมการติดตามงานกศน.ไตรมาสที่ 1-2 และชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนงานต่อเนื่องไตรมาสที่ 3-4 ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ โรงแรมเมาน์เทนบีช พัทยา จังหวัดชลบุรี วันที่ 19 พฤษภาคม 2565 ร่วมประชุมและจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมการอบรมวิทยากรประชาธิปไตยในตำบล พร้อมทั้งเข้าร่วมฟังการถ่ายทอดสดออนไลน์ การประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา กัญชาและกัญชง สร้างสุขภาพ สร้างรายได้ วันที่ 23 พฤษภาคม 2565 นายอเนก ปานทิพย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร มอบหมายให้ครูกศน.ตำบลเข้าร่วมอบรมโครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาสสปชต ต้นแบบตามหลักสูตรพลเมืองคุณภาพ เพื่อทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเพื่อสร้างวิทยากรตัวคูณระดับตำบล ณ ห้องประชุมสาคร 1 สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรสาคร วันที่ 26 พฤษภาคม 2565 นายอเนก ปานทิพย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร พร้อมด้วยคณะบุคลากร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อรายงานและสรุปผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2564 การจัดสรรงบประมาณ พ.ศ. 2565 รายงานการประกันคุณภาพการศึกษา พ.ศ. 2564 และรายงานผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อคณะกรรมการสถานศึกษา โดยนายไพบูลย์ ขวัญดี ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ณ ห้องประชุมสาคร 1 สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรสาคร